สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldoaround.com GOLDAROUND เป็นประจำในทุกสุดสัปดาห์นะครับ เราก็จะมาสรุปความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์หน้ากันนะครับ มาดูว่าประเด็นที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ทิศทางของราคาทองคำจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมโมดิตี้นะครับ มาดูมุมมองของทางเล่งหงเลยครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำปิดสวยๆเลยนะครับ บวกมาร่วม 30 ดอลลาร์เลยสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร มาพูดคุยกันเลยครับ สวัสดีครับคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำปิดสัปดาห์สวยมากเลยนะครับ สัปดาห์หน้าจะบวกต่อปะครับ
สัปดาห์หน้ามองว่ายัง sideway อยู่นะคะ เพราะว่าสัปดาห์ถัดไปก็คือสัปดาห์ที่เป็นสิ้นเดือนวันที่ 27 เนี่ย เขาจะมีประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็เลยมองว่าน่าจะ sideway แต่ว่าตอนนี้อาจจะ sideway up นิดๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเบรกตัว
อือฮึ
1935 ที่บอกเป็นกรอบล่างเดิมขึ้นมาได้อะนะคะ
อือฮึจะไปอยู่กรอบก็จะอยู่กรอบไหนอะครับตอนนี้
เนื่องจากตัวเลข ตอนนี้ก็จะอยู่กรอบ1935 จนถึงบริเวณ 1970
อือฮึ
แถวๆ ค่ะก็จะเป็นกรอบนี้อยู่ ทีนี้เราก็มองว่าถ้าย่อลงไปบริเวณ 1940 อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเข้าซื้อได้ค่ะ
อือฮึ
เข้าซื้อได้แล้วก็ถ้าจะสั้นๆหน่อยก็ปิดทำกำไรบริเวณเนี้ย 1965 อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้า 1965 หรือถึงบริเวณ 70 เนี้ยผ่านไปได้ก็จะไปเทส 1985
อือฮึสัปดาห์หน้าโฟกัสอะไรกันดีครับ
จริงๆแล้วมันมีรู้สึกจะมี Retail Sale หรือยังไงเนี่ยค่ะแต่มองว่ามันไม่น่ามีอะไรสำคัญมากน่าจะ
อืมอืม
sideway รอข่าวขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยค่ะ
อืม ซึ่งก็คาดว่าจะขึ้นไหมครับ
ส่วนตัวนะคะมองว่ายังไงรอบเนี้ยน่าจะขึ้น
อืม
แต่ว่าจะขึ้นแค่รอบนี้หรือขึ้น2รอบอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีหนึ่งเนื่องจากตัวเลข CPI ที่มันออกมาดีมากๆใช่ไหมคะ
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าลองเข้าไปดูในเว็บของ CPI เลยอะนะคะลองดูว่าเอ๊ะตัว
อือฮึ
CPI เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างคือมันประกอบไปด้วยอาหารแล้วก็พลังงานค่ะแล้วก็อื่นๆที่ไม่ใช่อาหารและพลังงานซึ่งถ้าเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยจริงๆแล้วอะตัวที่ทำให้มันดูเหมือนน้อยลงมากๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวน้ำมันค่ะตัวพลังงาน
ครับ อืม อืมอืม
ที่มันติดลบมันติดลบเยอะมันติดลบเยอะเลยค่ะมันเลยไปดึงให้ค่าเฉลี่ยรวมเนี่ย
อืม
น้ำหนักรวมเนี่ยมันดูน้อยแต่ถ้าไปดูไอ้ตัวพวกเจาะไปตัวอาหารหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่
อืมมันเลยเกิดความสุ่มเสี่ยงว่าตัวเลขเงินเฟ้ออาจจะดีดกลับมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นไปได้เลยค่ะเพราะว่าตัวที่ทำให้มันต่ำอะคือตัวพลังงาน
อืมพลังงานก็ลงมาเยอะด้วยนะครับตอนเนี้ยรู้สึกว่า
ใช่ใช่ค่ะก็เลยถ้าเราไปดูรายละเอียดตรงเนี้ยเราก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเลิกเฟ้อแล้วจริงเหรอมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเจาะลึกลงไปดูอะเพราะว่ามันจะเอา
อืม
อาหารพลังงานแล้วก็อื่นๆเนี่ยเอามา weight น้ำหนักแล้วก็เฉลี่ยออกมาเป็นตัวเลขตัวนี้ 0.2 เนี่ยค่ะ
อืมๆไม่น่า
ซึ่ง ตัวน้ำมันเนี่ยต่ำมากเลยเป็นติดลบเลยเพราะงั้น
อืม
ไม่แน่ว่าคราวหน้ามันอาจจะกลับขึ้นมาสูงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่น่าแล้วเฟดก็เลยถึงยังไม่ค่อยไว้วางใจตัวเลขเงินเฟ้อเท่าไร
ใช่มันยังไม่น่าไว้วางใจจริงๆเพราะงั้นเราก็เลยมองว่าตอนเนี้ยน่าจะยัง sideway ในกรอบเนี้ยค่ะในกรอบ
อือฮึ
เพราะมันหลุดกรอบล่างขึ้นมาได้แล้วก็ดูดีถือว่าดูดีขึ้นมากเพราะงั้นถ้าย่อก็ซื้อถ้าตอนนี้ต่ำกว่าถ้าราคาไทยต่ำกว่า 32,000 เนี่ยก็คือควรซื้ออย่างที่บอกมาตลอด
อืม
ค่ะ ส่วน spot เนี่ยก็ 1940 ลงไปเนี่ยก็น่าซื้อค่ะ
อือฮึทองไทยล่ะครับสัปดาห์หน้าอาจจะมีรอบ2ไม่มั่นใจมีหรือเปล่านะครับ
โอ้ย
อะฮะมันเราจะวางกลยุทธ์ยังไงดีครับทองไทย
เนื่องด้วยว่าการโหวตเลือกนายกเนี่ย มันยังไม่สำเร็จอะเนาะเพราะงั้น
อืม
มันก็เป็นไปได้ที่ เดี๋ยวเงินบาทจะกลับไปอ่อนอีกหรือเปล่าถ้ามันมีปัญหาอะไรหนักๆขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเช่นการประท้วงหรือใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ที่บาทจะอ่อนเพราะงั้นถ้าบาทอ่อนมันก็จะทำให้
ครับ อืม ทองขึ้น
เงิน ทองใช่ แต่ว่าถ้า spot ขึ้น ประกอบกับบาท มีส่วนแข็งเพราะ US Dollar Index เนี่ย
อืม
มันก็จะถ่วงๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในทางด้านการเมืองก็มองว่าถ้ามีปัญหาบาทก็น่าจะอ่อนค่ะ
ครับ แต่เงื่อนไขเขาเยอะมากเลยนะครับในการจะโหวตเลือกรอบ2เนี่ยเท่าที่ศึกษาดูอะนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัว พรรค
ค่ะ
พรรคผู้นำเองก็ต้องแสดงให้ประธานเห็นว่ามีโอกาสที่คะแนนจะเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะมีการ สับเปลี่ยนตัวที่จะให้
ค่ะ
พรรครองขึ้นมาอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ก็ต้องดูว่าเขาจะ tactic ยังไงอะนะคะเพื่อที่
อืมๆ
ไม่เกิดปัญหาใหญ่ลุกลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูว่ามันจะตกลงอะไรใดๆกันได้ไหม
อืม อือฮึ
ทีนี้เรื่องทองเรื่องค่าเงินบาทก็ต้องแปรผันไปตาม
ครับ
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะแต่สำหรับต่างประเทศเราก็มองว่า
อือฮึ
อาทิตย์หน้าดูไม่ได้มีตัวเลขอะไร
ไม่ได้มีอะไร
มากเลยค่ะก็จะมีวันที่คืนที่7เลย
ครับ
ที่จะแรงหน่อยค่ะ
ทองไทยเข้ารับแถวไหนอะครับ
31,800เนี่ยน่าซื้อเลยค่ะถ้า
จะถึงหรือเปล่าใช่ไหม
<chuckles> ก็อาทิตย์ก่อนหน้าที่บอกค่ะมันมีโอ้ฉลับลงไปแบบ500
อื มๆๆ
600อะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะที่บอกมาตลอดว่า
อื มๆๆๆ
ถ้าจ้องจอหรือตั้งราคาได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าได้ราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆค่ะ
อืม อือฮึ Take profit แถวไหนครับ ถ้าเกิดลงมาแถวสัก 38,000 3 31,800 31,900 อะ
Take Profit จริงๆแล้ว 32 100 200ก็ take ได้เลยใช่
สั้นๆเลยเปล่าครับ ก็เก็บก่อนเนาะ
take สักครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะถ้าอยากจะเก็บยาวอีกส่วนหนึ่ง
ได้ๆงั้นรอดูนะครับ เพราะว่าผมว่าสถานการณ์มันพลิกผันกันเยอะเหลือเกินนะครับ
พลิกผันเยอะใช่ค่ะโดยเฉพาะการเมืองไทยนี่เราคาดเราไม่ใช่คนในเนาะเราก็จะคาด
<chuckles>
ยากว่าเขาตกลงอะไรกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ถือเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ถ้าเกิดเฟดก็จะยังคงขึ้นดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งในปีนี้นะครับ อย่างที่คุณภัทรินบอกแล้วครับ เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันลงมาแค่เฉพาะราคาน้ำมันอย่างเดียว ตัวเลขอย่างอื่นยังไม่ลงนะครับ ถ้าราคาน้ำมันดีดมาด้วยสาเหตุอะไรก็ตามมันจะเป็นสงครามรัสเซียหรือยูเครนอาจทำให้เงินเฟ้อขึ้นมาอีกได้ ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าเฟดจะเอายังไงส่วนสถานการณ์ในประเทศก็รอดูกันครับ สัปดาห์หน้าการโหวตนายกรอบ 2 จะจบหรือไม่จบ ถ้าไม่จบจะทำยังไงกันต่อ จะมีความวุ่นวายมาหรือเปล่า ก็ต้องมาตามดูกันนะครับ จะส่งผลต่อค่าเงินบาท แล้วก็ราคาทองคำไทยอย่างแน่นอน ก็ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงด้วยนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบฝากรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนตามช่องทางต่างๆของโกลาด้วยนะครับ ทั้งทางเว็บไซต์ทางเพจ แล้วก็ทางYouTube นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ